Get your fresh meat here.
กราบสวีเดียสวัสดีท่านผู้ชมทุก
No finer cuts in all the land.
ท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกมเมอร์สายใต้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเกม Manor Lords อีกเช่นเคยนะครับ
Berries, berries,
ซึ่งอี
bursting with flavour,
พี นี้ก็จะเป็น อีพีที่สอง
fit for a king.
แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นผมก็จะพาท่านผู้ชมทัวร์เมืองของเราคร่าวๆก่อนนะครับ ว่า ในอี
Meat so tender, it practically melts in your mouth.
พี ที่แล้วเราได้ สร้างอะไรไปบ้างนะท่านผู้ชม
Come and see for yourself.
ซึ่งก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศกันไปครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเกมนี้วิวทิวทัศน์ค่อนข้างสวยนะครับท่านผู้ชม เกมสวยสมจริงนะครับ แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าถ้าเราสร้างหมู่บ้านใหญ่กว่านี้มันจะมีอาการแหลกหรือ frame rate ตกบ้างไหมนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ โอเคเดี๋ยวไปทัวร์ดูหมู่บ้านกันเลยดีกว่าครับ นี่ข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นไอ้นี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดไอสถานีซื้อขายสินค้าท่านผู้ชม อ่า ใช่ใช่โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสร้างเมืองกันต่อเลยดีกว่าท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวเราจะสร้างอะไรกันต่อดี ผมคิดไว้ผมน่าจะทำโรงผลิตถ่านนะท่านผู้ชม ซึ่งการดำรงอยู่ของเราอ่ะมันจำเป็นต้องมีอาหารและก็ไฟนะท่านผู้ชม เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตต่อไป ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนเราก็จะขาดแคลนพวกอ่าเชื้อเพลิงนะท่านผู้ชม รวมถึงอาหารด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขอสร้างไอ้นี่ก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ไอ้โรงทำถ่านนะท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะได้มีเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวก็วางแผนสร้างกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ การวิจัยของเราก็ได้อัพไปสายเทรดแล้วนะครับ ซึ่งที่อัพเพิ่มก็คือการผลิตฟืนผลิตถ่านนะท่านผู้ชม
This is heavier than it looks.
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างโรงผลิตถ่านกันเลยดีกว่า
Why do I have to carry this alone?
โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็รอคนงานของเรามาสร้างนะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้อ่าคนงานของเราว่างอยู่สี่ครอบครัวนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาในการสร้างไม่นานเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็วางแผนที่จะดำเนินการขั้นต่อไปดีกว่าท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ผมไม่แน่อาจจะสร้างโรงปลูกป่าในอนาคตนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะสามารถฟาร์มต้นไม้ได้ไม่อั้นนะท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราเราสร้างเตาเผาฟืนเสร็จนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะได้สร้างสิ่งก่อสร้างต่อไปกันต่อ โอเคครับท่านผู้ชมดูเหมือนตอนนี้เตาเผาถ่านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้เพิ่มคนงานไปหนึ่งคนนะครับ เพื่อที่จะผลิตถ่านไฟให้เรานะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปสร้างสิ่งก่อสร้างต่อไปกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้เรามีคนงานว่างงานอยู่ประมาณห้าคนนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเลือกสร้างอะไรสักอย่างที่ใช้ในการฟาร์มทรัพยากรได้นะครับ หรือการแปรรูปก็ได้ท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ ระหว่างที่คนงานของเรายังมีเหลือเยอะอยู่นะท่านผู้ชม ผมก็จะเข้าไปช่วยกันแปรรูปฟืนเป็นถ่านก่อนนะท่านผู้ชม เพื่อจะได้เร็วยิ่งขึ้น โอเค เดี๋ยวเราก็เว้นไว้สามคนในการก่อสร้างก็พอนะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ที่ผมเจอปัญหาหนักๆ นอกจากเรื่องฟืนก็คือการฟาร์มเนื้อสัตว์นะครับ การหาอาหาร ซึ่งรู้สึกว่าเมืองของเราอ่ะจะอยู่ห่าง จากจุด
I think the window should go over there.
ล่าสัตว์พอสมควรเนาะทำให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเราล่าเนื้อสัตว์ได้น้อยมากเลยท่านผู้ชม บวกกับเบอร์รี่มันก็มีจำนวนการฟาร์มที่จำกัดนะครับ แถมฤดูหนาวก็ไม่สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้ ผมเลยคิดว่าผมจะให้พวกชาวบ้านน่ะ ที่ว่าสามารถทำงานในบ้านได้ ผมจะให้เขาไอ้ปลูกไอ้เลี้ยงไก่นะท่านผู้ชม เพื่อที่จะได้เอาไข่มาเป็นอาหารได้ รวมถึงพวกผักและหนังด้วยนะท่านผู้ชม ซึ่งเราสามารถเลี้ยงสัตว์ที่สามารถแล่เอาหนังเข้ามาได้นะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมว่าน่าจะเริ่มเตรียมการสร้างบ่อขุดแร่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม โอเค ซึ่งผมก็ลืมบอกไปนะท่านผู้ชมว่าเราได้ทำการสร้างโรงแปรรูปกับบ่อขุดแร่ไว้แล้วท่านผู้ชม ผมลืมไปเลย ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถฟาร์มเศษเหล็ก แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นแร่เหล็กได้แล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งไอ้แผ่นเหล็กอ่ะเราสามารถนำไปทำเป็นชุดเกราะรวมถึงอาวุธให้แก่ชาวบ้านของเราได้นะ เพื่อที่จะสามารถเป็นทหารป้องกันหมู่บ้านได้นะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวหลังจากที่ผมสร้างบ่อขุดแร่เสร็จ ผมจะไม่ขายพวกแผ่นเหล็กแผ่นอะไรก่อนนะท่านผู้ชม เพราะเราต้องการตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราต้องการอาวุธจำนวนมากรวมถึงชุดเกราะด้วยนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะได้มีกำลังในการป้องกันหมู่บ้านนะท่านผู้ชม แม้เราก็จะป้องกันหมู่บ้านไม่ได้ อาจจะโดนโจรปล้นหรือโดนเมืองอื่นตีเอานะท่านผู้ชม โอเค ซึ่งรายได้ที่ผมคิดว่าผมจะเอามาก็น่าจะเป็นจากการขายกระเบื้องแผ่นนะท่านผู้ชม ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับบ่อขุดแร่นะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะสร้างถนนตัดผ่านตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะได้ฟาร์มเศษโคลนได้เนาะ ซึ่งเอาเศษโคลนมาแปรรูปเป็นกระเบื้องแผ่นนะท่านผู้ชม ซึ่งผมสามารถนำไปขายได้อีกด้วย ซึ่งราคาค่อนข้างที่จะสูงรวมถึงเราก็สามารถนำกระเบื้องแผ่นไปในใช้ในการอัปเกรดบ้านของชาวบ้านได้นะท่านผู้ชม ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทรัพยากรที่สำคัญเนาะ โอเค เดี๋ยวผมก็เริ่มเตรียมการสร้างกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม เมื่อเราเปิดแผนที่มาดูนะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูไอ้ทรัพยากรของเราอะตรงฟาร์มโคลนอะไอ้บ่อโคลนอะมันจะขึ้นรูปมงกุฎอยู่นะท่านผู้ชม ซึ่งแต่ละเมืองก็จะมีทรัพยากรที่ขึ้นมงกุฎอยู่ทุกเมืองนะ อาจจะเป็นทรัพยากรอะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่งความหมายมันก็คือที่ที่ดินบริเวณนั้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ที่สุดในการฟาร์มไอ้ทรัพยากรแถวนั้นนะ ยกตัวอย่างพื้นที่ของผมเนี่ย ไอ้บ่อโคลนมันจะขึ้นเป็นรูปมงกุฎใช่ไหม ก็จะขับว่าผมสามารถฟาร์มบ่อโคลนได้เต็มที่แบบไม่จำกัดนะท่านผู้ชม แล้วก็สามารถนำมาแปรรูปเป็นกระเบื้องได้ ซึ่งผมเห็นมองเห็นว่าเออ มันน่าจะเป็นทรัพยากรที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้บวกกับเป็นทรัพยากรสำคัญในการที่เราจะอัปเกรดบ้านของชาวบ้านได้ดียิ่งขึ้นนะท่านผู้ชม โอเค ซึ่งผมก็น่าจะต้องรีบสร้างก่อน เดี๋ยวผมสร้างบ่อโคลนเสร็จก็น่าจะไปสร้างพวกโรงงานแปรรูปนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวระหว่างที่รอคนงานเหลือเราก็เอาไปช่วยงานอย่างอื่นไปก่อนนะท่านผู้ชม ตรงนี้ผมจะให้คนงานเร่งสร้างหน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวก็รอรอคนงานไปสร้างบ่อโคลนเสร็จนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาสังเกตกันว่าชาวบ้านทำอะไรกันบ้าง
Berries so plump and juicy, you'll want to eat them by the book.
มาดูบ้านหมู่บ้านของผมนะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ อัพบ้าน แถวๆนี้ให้เป็นเลเวลสองทั้งหมดก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถอัพไปได้หลายหลายหลังแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะคอยคอยอัพเพิ่มไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ซึ่ง อย่างที่เห็นว่าเราสร้างโบสถ์แล้วก็ลานค้าไว้ตรงกลางหมู่บ้านเลยนะท่านผู้ชม เพื่อที่ให้ บ้านของชาวบ้านของเราสามารถได้รับบัฟต่างๆนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมวางแผนว่าผมจะสร้างโรงเบียร์เพิ่มนะครับ เพราะโรงเบียร์จำเป็นในการขึ้นบ้านเลเวลสามนะท่านผู้ชม ซึ่งผมจะวางไว้ตรงหัวมุมบนกับไอหัวมุมซ้ายนะท่านผู้ชม เพื่อที่มันจะได้ทั่วถึงนะครับ เพราะผมน่าจะสร้างหมู่บ้านล้อมวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมนะท่านผู้ชม แล้วก็ระหว่างมุมผมก็สร้าง โรงเบียร์ไว้ ซึ่งน่าจะทำให้อัพเลเวลบ้านได้เลเวลสามเยอะพอสมควรท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูตรงอื่นกันก่อนท่านผู้ชมว่าเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่า ไอ้นี่ บ่อโคลนของเราก็สามารถสร้างเสร็จแล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ยัดคนงานไปแล้วหนึ่งคนให้เขา เก็บโคลนไปพลางๆนะ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะท่านผู้ชม หิมะกำลังตกแล้ว แถมเราก็ยังมีฟืนและเสบียงไม่เพียงพอนะท่านผู้ชม ซึ่งก็ค่อนข้างจะลำบากในฤดูหนาวนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหานี้ยังไงเดี๋ยวรอรอชมกันครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะมาเช็คทรัพยากรที่ใช้ในการทำฟืนก่อนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือพวก ไอ้ท่อนไม้นะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ค่ายตัดไม้เรามีแค่คนเดียวเอง ซึ่งผมว่าน่าจะต้องการคนมาเพิ่มอีกนะท่านผู้ชม ส่วนลงทำฟืนก็ทำอยู่สองคนเท่านั้นท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เรามีคนงานว่างงานสามคนเองเนาะท่านผู้ชม ซึ่งสามคนนี้เราจะใช้เป็นตัวก่อสร้างอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่สามารถยัดเพิ่มได้ ดังนั้นผมคิดว่าเราน่าจะแก้ปัญหาจากจำนวนคนในหมู่บ้านก่อนเนาะ โดยการสร้างบ้านเพิ่มนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะให้ชาวเมืองคนอื่นๆสามารถย้ายเข้ามาอยู่ได้นะ รวมถึงเราต้องทำค่าความพึงพอใจให้เกิน ห้าสิบ อยู่ตลอดนะท่านผู้ชม เพื่อที่ ไม่ให้เกิดการหนีออกจากหมู่บ้าน รวมถึงสามารถ ทำให้ชาวบ้านคนอื่นย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองของเราได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องสร้างบ้านเพิ่มแหละ โอเค เดี๋ยวไปสร้างกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ตอนนี้อย่างอื่นก็ เยอะแล้ว กระท่อมทำฟืนก็มีสองคนแล้ว เราน่าจะต้องตัดไม้เพิ่ม หรือหาคนมาไอ้นี่แหละ ทำถ่าน เออ โอเค เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านเลยดีกว่าท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดถนนแล้วก็สร้างบ้านเพิ่มมาอีกห้าหลังนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็สามารถรองรับได้อีกห้าครอบครัวนะท่านผู้ชม ซึ่งน่าจะสามารถช่วยแก้วิกฤตตรงนี้ได้เมื่อเราได้คนงานเพิ่ม แต่ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมว่ายิ่งเรามีคนงานเยอะ การเปลืองทรัพยากรอย่างเชื้อเพลิง แล้วก็อาหารมันก็จะเปลืองเยอะขึ้นเช่นกันนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้นะ เราก็ค่อยแก้ไปทีละเปราะ ซึ่งตอนนี้น่าจะต้องเริ่มแก้จากฟืนก่อนนะท่านผู้ชม ฟืนของเราน้อยอยู่ ซึ่งเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะรับพวก ไอ อาหารจากเมืองอื่นๆมาท่านผู้ชม เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงคนในหมู่บ้านเนาะ แล้วเราก็เอาพวกกระเบื้องแผ่นของเราอะไปขายให้คนหมู่บ้านอื่นเพื่อทำการแลกเปลี่ยนให้ได้อาหารมาเนาะ เพราะว่าในเขตที่ดินของเราอะความสมบูรณ์ค่อนข้างน้อยหาอาหารยากมากท่านผู้ชม ซึ่งผมว่าเราต้องใช้จุดเด่นเกี่ยวกับดินโคลนของเราเนี่ย ในการ
You'll not find finer wares any.
หาเงินเข้าเมืองของ เราไว้ได้เนาะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมก็รอคนงานเข้าเนาะ
Cheated him? Never.
เดี๋ยวพอมีคน งานเข้าเราก็จะ
Keep Perhaps he simply does not know how to cook properly.
เริ่มทำการสร้างโรงแปรรูปรวมถึงการแก้ไขปัญหาเชื้อเพลิงของเราด้วยนะท่านผู้ชม
Firewood.
ซึ่งตอนนี้ผมก็รายได้ส่วนใหญ่ก็ได้จากการขายไม้กระดานนะท่านผู้ชม
Cheated him? Never. Perhaps he simply does not know how to cook properly.
โอเค ตอนนี้เรายังค้าขายอะไรได้ไม่เยอะ เดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ไปดีกว่าท่านผู้ชม ไปเรามีคนงานเพิ่มกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เราก็รอ ชาวบ้านสร้างบ้านเพิ่มให้อยู่นะครับ ซึ่งก็มีเสร็จไปบ้างแล้วประมาณสองหลังนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราก็รอคน ชาวบ้านคนอื่นๆย้ายเข้ามาเนาะ ซึ่งตอนที่ว่าสร้างสร้างบ้านนะ ระหว่างสร้างบ้านผมก็สั่งให้คนงานไปสร้าง อ่าโรงเก็บหินมานะท่านผู้ชม เพราะว่าเราจำเป็นต้องนำหินอะมาสร้างไอ้ตัว ไอ้บ้านแปรรูปกระเบื้องอ่ะ อ่า มันจำเป็นต้องใช้หินด้วย ซึ่งเราก็น่าจะต้องเตรียมฟาร์มหินไว้ก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวหลังจากหินถึงจำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็ค่อยไปสร้างโรงงานแปรรูปเนาะ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่นานเราก็จะพ้นหน้าหนาวเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าเราเริ่มเห็นพื้นเริ่มเห็นอะไรแล้ว แสดงว่าน้ำแข็งเริ่มละลายอากาศเริ่มร้อนขึ้นนะท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเราพ้นหน้าหนาวนี้ไปได้ ผมว่าเราน่าจะแก้ปัญหาเรื่องฟืนไฟได้ด้วยท่านผู้ชม เพราะคนงานก็สามารถ เพิ่มขึ้นในช่วงนั้นพอดีก็สามารถฟาร์มฟืนแปรรูปถ่านได้เยอะ รวมถึงเดี๋ยวอาจจะได้แปรรูปโคลนด้วยท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราเร่งสปีดกันต่อหน่อยดีกว่าครับ โอเคครับท่านผู้ชมดูเหมือนเราจะงานเข้าแล้วนะตอนนี้ เพราะว่ามันได้ขึ้นว่าผู้บุกรุกกำลังเข้ามาใกล้บ้านเราแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมว่าในไม่ช้านี้ก็จะมีการต่อสู้ขึ้นนะ อาจจะเป็นโดนบุกรุกจากไอ้เมืองข้างๆ หรืออาจจะโดนโจรเข้ามาปล้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชม ซึ่งสิ่งสำคัญเราน่าจะต้องเตรียมกำลังรบไว้พร้อมนะท่านผู้ชม โอเค ซึ่งตอนนี้กำลังรบเรามีแค่สามกองเองท่านผู้ชม มีหอกโล่ ขวานโล่แล้วก็ธนูท่านผู้ชม ซึ่งทั้งสามกองก็มีจำนวนไม่เต็มกอง ก็น่าจะลำบากใช้ได้เลยท่านผู้ชมในศึกแรก ซึ่งเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวต่อสู้เลยดีกว่า โอเค ดูเหมือนมันจะขึ้นสอนเรานะท่านผู้ชมตรงนี้ ซึ่งเขาก็ได้บอกเราว่าถ้าเลือกหน่วยปุ่มเมาส์ซ้ายท่านผู้ชม แล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อเลือกหน่วย โอเค อ๋อ ก็น่าจะเป็นการสอนเราเคลื่อนทัพนะท่านผู้ชม การจัดรูปแบบทัพ แล้วก็อธิบาย การเลือกรูปแบบทัพต่างๆท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการตี ตีวงล้อม การตีถอยร่นอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ซึ่ง ก็น่าจะเป็นพื้นฐานการสู้รบท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรา เตรียมตัวสู้เลยดีกว่าท่านผู้ชม เราก็จำคีย์ลัดไปก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ได้เรียนรู้ระบบต่อสู้พื้นฐานไปแล้วนะ มีคีย์ลัดอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเราก็ เตรียมตัวสู้กับอีกสองกองนะครับ ซึ่งสองกองของเขาก็จำนวนมากกว่าของเรานะ ประมาณ สามสิบ กว่าตัวได้ท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกยุทธศาสตร์ที่เราได้เปรียบที่สุดนะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นมายังเขตของเรานะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำการให้กอง หอกโล่แล้วก็ดาบโล่นะครับ เป็นตัวตั้งรับ แล้วก็ให้ธนูเข้าไปซ่อนอยู่ในป่านะท่านผู้ชม เพื่อที่จะสามารถลอบโจมตีได้นะ ซึ่งเราก็จะ ให้ อาวุธไอ้พวกหอกโล่แล้วก็ดาบโล่ จะตั้งขบวนแบบถ่วงเวลานะท่านผู้ชม นั่นก็คือการป้องกันรักษารูปขบวนไว้ เพื่อที่จะยื้อเวลาให้นานพอที่นักธนูของเราจะทำ damage ได้เยอะที่สุดนะท่านผู้ชม ซึ่งถ้ากองไหนแตกปุ๊บเราก็จะเอาอีกสองกองที่ชนะไปช่วยเหลืออีกต่อนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราก็มาเริ่มแผนกันเลยดีกว่าว่าจะได้ผลไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะปักหลักรอมันอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม เราจะไม่เคลื่อนทัพไปหามันนะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียชัยภูมิที่ว่าค่อนข้างจะได้เปรียบเนาะ รวมถึงเป็นการประหยัดค่าแรงด้วยนะท่านผู้ชม เพราะถ้าเราสั่งให้เขาวิ่งหรืออะไรยังไงอ่ะ มันจะกินค่า stamina ของ ชาวบ้านได้ท่านผู้ชม ซึ่งการอยู่กับที่น่าจะเป็นการยื้อเวลาและป้องกันที่ดีที่สุดนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวรอมันมาใกล้จะถึงแล้วเราก็จะสั่งโจมตีเลยนะ โอเคครับ เตรียมตัวไว้ ตอนนี้รู้สึกมันเดินเข้ามาใกล้ทุกทีแล้วท่านผู้ชม น่าจะไม่ไกลแล้วท่านผู้ชม ซึ่งเขาเดินมาเขาไม่ได้วิ่งมาเพื่อที่จะน่าจะประหยัดพลังงานของ นักรบนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรา จัดกระบวนธนูไว้ในนั้นเหมือนเดิม โดยเรียงแถวเป็นหน้ากระดานนะครับ เน้นโจมตี support ไอ้กองทหารราบของเรานะท่านผู้ชม โอเค เคลื่อนทัพไปเลยครับ โอเค เตรียมพร้อมไว้ เตรียมพร้อมไว้ เข้ามาใกล้จะถึงแล้วท่านผู้ชม จะทำการปะทะกันในอีกไม่นานแล้ว แต่ลูกกระบวนทัพรอเลยครับ เฮ้ย ชิบหายแล้วกดผิดท่านผู้ชม แม่งไปเลือกเอาพลธนู เกือบออกไปเผยตำแหน่งเลยเฮ้ยเอ้ย เกือบไป เกือบไป ไม่เป็นไรยัง ยังถือว่าทันอยู่ท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราสั่งโจมตีเลยดีกว่านะท่านผู้ชมให้เขายื้อไว้ โอเค ซ้อนหลังไปก่อน เอ้ย น่าจะให้กองนี้ไปรอตั้งรับกองนู้นดีกว่าท่านผู้ชม เรายังซ้อนหลังไม่ได้ เดี๋ยวเราจะโดนซ้อนหลังอีกตลบแล้ว เราจะเสียกองกองตรงกลางไปนะท่านผู้ชม เรา โอเค ยื้ออย่างนี้แหละ จากนั้นก็เดี๋ยวให้ธนูเคลื่อนทัพไปอยู่ขนาบข้างท่านผู้ชม เพื่อที่จะทำการยิงธนูใส่ กองอัศวิน โอเคครับ ถ้าแผนนี้เป็นไปได้ด้วยดีเราก็น่าจะ ชนะได้ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลย โอเคธนูเรายิงอยู่ไหมวะท่านผู้ชม ทำไมผมดู ดูเหมือน แม่งพลธนูเราไม่ได้ยิงอะไรเลยนะ เชียเอ้ย ทำไมมันยืนเฉยวะท่านผู้ชม เฮ้ยตีดิตีดิ เฮ้ยแต่มันดูเหมือนธนูเราไม่มันไม่ตีท่านผู้ชมมันบั๊กหรือว่ายังไงนี่ผมไม่รู้เนาะ น่าจะบั๊กไหมล่ะ ถ้าตีมันต้องยิงลูกธนูดิ นี่มันยืนเฉยเหมือนให้กำลังใจเฉยๆท่านผู้ชมไม่ได้ตีเหี้ยอะไรเลย โอ้โห แม่งเอ้ย แล้วทหารราบเราจะยื้อไหวไหมวะเนี่ยท่านผู้ชมดูดิมันไม่ได้ยิงอ่ะท่านผู้ชม ไอชิบหาย โอ้โอ้ย ท่านผู้ชมดูเหมือนเราจะสู้ได้อยู่ท่านผู้ชม พวกมันหนีไปกองหนึ่งแล้วเหลืออยู่กองเดียวแล้วเราน่าจะให้สองกองที่เหลือลุมได้แล้วท่านผู้ชม ซึ่งผมน่าจะไม่คาดหวังกับธนูนะท่านผู้ชมเหมือนมันจะจะยังบั๊กอยู่นะท่านผู้ชม มันมายืนนิ่งๆอ่ะเออโดนยืนดูเพื่อนโดนตีอ่ะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปดูว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเป็นเพราะอะไรนะท่านผู้ชมหรือว่า ฐานรับเราสู้อยู่มันเลยไม่ยิงนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจท่านผู้ชม โอเคก็ถือว่ารอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะท่านผู้ชมถือว่าแผนก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแม้นักธนูของเราจะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยก็ตามนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็สั่งการยุบหน่วยเลยท่านผู้ชมเพื่อให้ที่ชาวบ้านทุกคน สามารถไปใช้ชีวิตประจำวันต่อนะสามารถทำงานทำอะไรได้ต่อโอเค เดี๋ยวเราชาวบ้านกลับมาครับท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวระหว่างรอชาวบ้านกลับมาที่หมู่บ้านท่านผู้ชมเราก็จะทำการ ตัดถนนรวมถึงวางแผนไว้ว่าเราจะสร้างอะไรต่อดีนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องสร้างอะไรสักอย่างที่ นำมา ทำเงินแลกเปลี่ยนได้ท่านผู้ชม ซึ่งเราน่าจะเดินทางไปสาย trading เลยนะท่านผู้ชม อีกอย่างตอนนี้โรงโม่หินของเราแม่งมันก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยท่านผู้ชมเกิด เกิดการบุกโจมตีซะก่อนเนาะทำให้ตอนนี้ งานของเราติดขัดนะท่านผู้ชมรวมถึงเราเสีย คนในหมู่บ้านไป หลายคนเหมือนกันนะท่านผู้ชม ซึ่งการที่เราทำสงครามบ่อยๆก็หมายความว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไรนะท่านผู้ชม ยิ่งเราสูญเสียชาวบ้านมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งเสียคนงานในการ สร้างเงินสร้างรายได้ให้แก่หมู่บ้านนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือทรัพยากรต่างๆก็ถือว่าเป็นผลเสียอันใหญ่หลวงเลยท่านผู้ชม โอเคตอนนี้รู้สึกเหมือน ยังไม่เห็นคนงานชายเลยนะครับท่านผู้ชม เออ ตายไปหลายคนเหมือนกันนะ ลำบากเลยอย่างนี้เดี๋ยวต้องรอ พวกคนใหม่ๆย้ายเข้ามาหมู่บ้านนะท่านผู้ชม โอเคดูเหมือนตอนนี้เขากำลังเดินกลับกันมาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมดูแล้วผมน่าจะต้องทำการ หาทาง เทรดกับ หมู่บ้านอื่นกับคนอื่นให้เร็วที่สุดนะท่านผู้ชม เพื่อที่เราสามารถทำเงินให้แก่หมู่บ้านได้นะท่านผู้ชม รวมถึงการเอาเงินพวกนี้ไปซื้ออาหารนะท่านผู้ชม โอเค โอเค เดี๋ยวเราสร้างเสาปลูกสัตว์เพิ่มนะ เพื่อที่จะสามารถเป็นไอ้นี่ได้ท่านผู้ชม เป็น ไอสัตว์พาหนะในการแลกเปลี่ยนนะท่านผู้ชม เราจะได้เดินทางมาก เดินทางได้เร็วยิ่งขึ้น บวกถึงกับ เพิ่มสินค้าได้มากขึ้นอีกด้วยนะท่านผู้ชม ถ้าผมเดาไม่ผิดอะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวอัปเดตพวกคอกสัตว์พวกนี้ด้วยท่านผู้ชม อัปเดตเสาปลูกสัตว์เป็นคอกสัตว์เนาะ โอเค โอเคครับ ดูเหมือนตอนนี้ชาวบ้านที่ว่าออกไปสู้รบกำลังเดินทางกลับมาแล้ว อ่า โอเคครับ หมู่บ้านของเราก็จะได้เดินหน้าหาทรัพยากรต่อ แล้วก็ ขยายเมือง แล้วก็แก้ปัญหาขาดแคลนคนให้เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบสร้างบ้านให้ชาวบ้านย้ายเข้ามาอยู่เยอะๆแน่ผมว่า ซึ่งเดี๋ยวผมว่าน่าจะมาต่อใน อี พี หน้านะท่านผู้ชม ซึ่ง อี พี นี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะจากกันไปก็ยังไงฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด Subscribe นะครับ และสามารถรับชมได้ก่อนใคร เพียงแค่
Don't forget to check the level of the foundation.
คุณกดกระดิ่งไว้ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนผมได้ง่ายๆแล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า
Just give me a hammer and something needs to.
สวัสดีครับ